ลูกไม่ยอมกินข้าวเลยแม่เป็นทอบังคับให้ลูกกินข้าวลูกร้องไห้ทุกวันแต่ที่บังคับนะคะเพราะว่าลูกตัวเล็กอยากให้ลูกกินข้าวค่ะแม่ทำไงลูกอายุ8 เดือนค่ะแม่แม่โบเข้าใจหัวอกแม่ที่สุดนะคะตั้งใจทำกับข้าวให้ลูกทานนะคะแต่ว่าลูกก็ไม่ยอมทานนะคะทำแบบนี้ค่ะเรื่องกินให้เป็นเรื่องน่าสนุกแต่ว่าคุณแม่ค่ะอาจจะต้องไปสังเกตดูก่อนว่าลูกเราชอบกินนะคะอาหารประเภทอะไรลองดูนะคะแล้วก็ลองจัดเสิร์ฟให้ลูกกินอาจจะต้องให้ลูกกินข้าวแบบคุณแม่นะคะใช้ช้อนตักป้อนนะคะควบคู่กับการที่เปิดโอกาสให้ลูกนะคะใช้มือหยิบจับอาหารกินด้วยตัวของเขาเองการที่เขานะคะเนาะได้ใช้มือหยิบจับอาหารกินข้าวด้วยตัวของเขาเองนะคะจะทำให้เขารู้สึกสนุกแล้วก็ภาคภูมิใจก็จะมีส่วนช่วยให้ลูกค่ะกินได้เก่งมากขึ้นก็ก่อนที่จะกินข้าวนะคะประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงนะคะให้คุณแม่ค่ะพาลูกไปเล่นหรือว่าไปฝึกกระตุ้นพัฒนาการนะคะให้เสียพลังงานให้เหนื่อยให้หิวเลยนะคะช่วงเวลาที่พาลูกเล่นนี้นะคะหลีกเลี่ยงการป้อนนมนะคะขนมผลไม้นะคะเพื่อทำให้กระเพาะลูกว่างให้ได้มากที่สุดหลังจากที่ลูกนะคะเล่นเสร็จหรือว่าฝึกกระตุ้นพัฒนาการเสร็จนะคะลูกก็จะเหนื่อยแล้วก็หิวนะคะก็จะกินข้าวได้เพิ่มมากขึ้นถ้าลูกนะคะกินข้าวยากจริงๆแม่เป็นกังวลนะคะอาจเสริมด้วยผลิตภัณฑ์ที่มีไลซีนเป็นส่วนประกอบได้เพราะว่าไลซีนเองนะคะมีส่วนช่วยให้เด็กที่เบื่ออาหารกินอาหารได้เพิ่มมากขึ้นในซองแบบนี้นะคะจะเป็นผงนะคะนำไปผสมกับน้ำหรือว่านมนะคะหรือว่าไปผสมกับอาหารนะคะที่มีลักษณะเป็นน้ำๆนะคะคนให้ละลายนะคะแล้วก็ให้ลูกทานได้นะคะเช้าซองเย็นซองแบบนี้ได้เป็นผงละลายง่ายนะคะไม่มีรสชาติไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะคะไม่ทำให้รสชาติของอาหารหรือว่านมเปลี่ยนนอกจากจะทำให้ลูกกินเก่งนะคะเขายังช่วยให้ลูกนะคะขับถ่ายดีอึนิ่มด้วยด้วยมีอินูลินและก็ฟอสนะคะที่มีส่วนช่วยนะคะทำให้ลูกขับถ่ายดีอึนิ่มค่ะผลลัพธ์ของการทานขึ้นกับแต่ละบุคคลนะคะคุณแม่ควรดูแลส่งเสริมให้ลูกค่ะกินอาหารที่หลากหลายครบถ้วนด้วยนอกจากทำเรื่องกินให้เป็นเรื่องน่าสนุกแล้วนะคะบรรยากาศในการกินข้าวต้องดีด้วยค่ะควรกินข้าวนะคะพร้อมหน้าพร้อมตานะคะกับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนในครอบครัวนะคะก็จะทำให้ลูกค่ะมีความสุขแล้วก็สนุกในการกินเพิ่มมากขึ้นกินไปพูดคุยกันไปกินไปกอดหอมลูกไปทำให้ลูกนะคะมีแรงเสริมนะคะเชิงบวกอยากจะกินข้าวได้เพิ่มมากขึ้นค่ะข้อที่3นะคะวินัยในการกินสำคัญที่สุดเวลาให้ลูกกินข้าวนะคะจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณ30 นาทีถ้านานเกินกว่านี้ลูกก็จะเละพอกินข้าวครบ30 นาทีนะคะไม่ว่าจะกินได้มากน้อยแค่ไหนนะคะก็คือจะต้องเก็บนะคะแล้วก็หลังจากที่กินข้าวเสร็จนี้แล้วจะไม่เสิร์ฟนมในทันทีนะคะให้หลังจากที่กินข้าวผ่านพ้นไปแล้ว2 ชั่วโมงนะคะถึงจะให้ลูกกินนมได้ค่ะถ้าทำทุกทางนะคะปัญหาการกินของลูกนะคะก็ไม่ดีขึ้นคุณแม่กังวลใจมากคุณแม่พาลูกไปตรวจกับคุณหมอนะเพื่อค้นหาสาเหตุนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยลูกเราตัวเล็กน้ำหนักน้อยเกิดจากอะไรนะคะเพื่อคุณหมอจะได้ให้คำแนะนำได้อย่างตรงจุดค่ะที่การให้ลูกกินข้าวเก่งอึนิ่มกดได้ตะกร้าด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ของแม่โบค่ะ